รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทีมงานเรานะคะ พาคุณผู้ชมมาชมความน่ารักของเจ้าเต่าค่ะ กับเต่าพันธุ์ชูกันด้านั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เรียกว่ากำลังโดนรายล้อมจากเจ้าเต่าหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็หลากหลายไซส์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ ว่าเขามีแนวคิดในการเลี้ยงอย่างไรกันบ้างที่สำคัญเต่าราคาหลักแสนเลยเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านเต่าเทคนิคนครปฐมค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็เรียกว่ามาอยู่ในจุดที่เป็นส่วนรวมนะคะของเจ้าเต่าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันว่าเขามีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรและที่สำคัญเขาเลี้ยงเขาเพาะเขาขายยังไงกันบ้างอยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวคุณผู้ชมเลยค่ะ
ผมชื่อเอ็มครับวรพจน์ภูลดีนะครับผม เป็นเจ้าของบ้านเต่าเทคนิคนครปฐมครับ
อันดับแรกถามชื่อก่อนเลย บ้านเต่าเทคนิคนครปฐมนี่คือมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้าง
อยู่ใกล้วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมไม่รู้จะตั้งอะไรตอนแรกจะตั้งชื่อว่าบ้านเต่านครปฐมแล้วก็กลัวว่ามันจะมีบ้านอื่นที่อยู่ที่จังหวัดนี้เหมือนกันก็จะตั้งชื่อเหมือนกัน
อ่าฮะ ขนลุกตอนนี้
เป็นไรพี่
เต่า
<laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เต่าเดินไม่ต้องกลัวเขาบอกไม่ต้องกลัวอันนี้คือเลี้ยงมานานยังคะ
ก็ตอนนี้ได้1 ปีกับอีกประมาณ6-7 เดือนครับ
1 ปีกับ6-7 เดือนแต่ที่ดูข้อมูลมาคือบูมมาก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
มากขนาดไหน
ขนาดที่ว่าในบ้านตอนนี้มีเป็นพันตัวเลยครับ
โอ้
ใช่
เรียกว่าชอบหรือว่ายังไงตั้งแต่แรกเลยเริ่มแรก
เราเริ่มเลี้ยงจากความชอบเลี้ยงตามสัตว์ฮวงจุ้ยก่อนเอามาเสริมมงคลธุรกิจใช่ครับ
โอ้ตายแล้วสายมู สายมูเลยคืออันแรกทำอะไรมาก่อนก่อนที่จะเลี้ยงเต่า
ทำอสังหาครับ
อสังหามาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็เลี้ยงตัวแรกๆเลยที่สักกี่ตัว
นี่เลี้ยงตัวแรก8ตัวตามศาสตร์คนจีนเลข8 infinity เลย 8ตัวตัวแรกแล้วก็
อ่าฮะ จ้ะ อือฮึ
เลี้ยงมาได้ไม่กี่วันก็รู้สึกว่าตัวเล็กเนี่ยมันไม่ทันใจก็เลยขอตังค์เมีย ขอซื้อตัวใหญ่หน่อยเอามาไว้บนนี้เพราะ
อันนี้น่าจะเป็นศาสตร์ภรรยา
ด้วยครับด้วยถ้าเมียไม่อนุมัติก็คงไม่มีบ้านเต่าเทคนิคในวันนี้
เพราะว่าตังเมีย นะโอ้โหปรบมือให้คุณภรรยา
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะจาก8ตัวตอนนี้มาเป็นพันตัวสายพันธุ์ที่เลี้ยงมีสายพันธุ์อะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็ที่เป็นหลักก็จะเป็นซูคาต้าแล้วก็จะมีอันดาบ้ามี
อือฮึ
red foot cherry head แล้วก็มี
จ้ะ
leopard หรือที่เรียกว่าเสือดาวครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีซูคาต้าเผือกตาแดงด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ความนิยมของแต่ละสายพันธุ์เขาเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่นะครับมือใหม่เขาจะเริ่มที่ซูคาต้าเพราะด้วยหนึ่งใช่ใช่แบบนี้ลูกมันจะราคาไม่ค่อยแพง 1,000คือคนทั่วไปซื้อได้
คือตัวนี้ใช่ไหม อ่าฮะ อ่า ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะเข้าพันนี้ก่อนเป็นอันดับแรกพอเข้ามาเล่นพันนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะย่อยแยกออกไปเป็น
ค่ะ อ่าก็คือเริ่มจากสตาร์ทจากสายพันธุ์นี้ก่อนแล้วก็อยากจะชื่นชอบอะไรก็คือจะกระจายออกไปแต่ที่เรามี
พันอื่น ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เรามีที่บ้านอยู่ประมาณ5สายพันธุ์ตอนนี้ใช่ครับ
ครบแล้ว 5 สายพันธุ์สายพันธุ์ไหนแพงสุด
จะเป็นสุกต้าเผือก
สุกตาเผือกที่แพงสุด
ที่แพงสุดในบ้าน ใช่ครับ
ในส่วนของการเลี้ยงตัวเนี้ยค่ะเจ้าเต่าตัวเนี้ยเขาเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามใช่ไหมหรือว่าเลี้ยงไว้
ก็มันมีหลายอย่างครับมีความสวยงาม แรกเริ่มผมเราเลี้ยงงูเนาะแล้วเราก็เริ่มซื้อตัวใหญ่มาเดินสนามหญ้าไว้เล่นกับลูกตอนเย็นหลังเลิกเรียน
อ่าฮะ จ้ะ อ่าค่ะ
แล้วก็เลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์
ค่ะ
อ่าเพื่อขายทำเป็นธุรกิจ
เพาะเองด้วยเหรอ
ใช่เราเพาะได้แล้วครับตอนนี้สุกตาเพาะได้แล้วก็จะบอกอย่างนี้เลยครับ
อ่าฮะ ค่ะ
เพาะก็ง่ายเลี้ยงก็ง่ายมาก
จริงเหรอ
จริงครับ
กว่าเขาจะตัวโตขนาดเนี้ยเขาต้องใช้อายุประมาณเท่าไหร่คะ
นี่ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยประมาณไม่เกิน3 ขวบครับ3 ปีได้ตัวเท่านี้แล้ว
3 ปีตัวเท่านี้แล้วเขาจะ limit สูงไปถึงไหน
ใช่ครับ โอ้เท่ากับมังปูนที่ผสมปูนเนี่ยใหญ่ใหญ่กว่าใบนี้อีกครับเนี่ย
อ่าฮะ โอ้โห
ใหญ่ใหญ่มากครับใช่
อายุเขาอายุไขเขาเรียกว่าสิ้นสุด
ประมาณ 80 ถึง100 ปี100ใช่ครับ
โอ้80 ถึง 100 ปี
บางตัวก็เกิน ใช่ครับ
อันนี้เราดูยังไงว่าเขาลักษณะของการดูสายพันธุ์เราดูจากอะไรคะจากกระดอนจากสีเลยตอนนี้เขาลุมเราเต็มที่แล้วเนี่ยนั่นไงงับงับ
ใช่ เขานึกว่าเป็นของกินอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นี่คือซูคาต้าครับ
ค่ะ
ถ้าอานาบ้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะเราดูได้ไหมคะดูลายได้ไหมขอนั่งดูได้ไหมดูจากกระดอนหรือว่ายังไง
ดู ถ้าเกิด คือ
คือวัดจากยังไง
ซูคาต้าเนี่ยคือมันจะเป็นโดยพื้นฐานเต่าทั่วไปเนี่ยจะมี
จ้ะ
scute เป็นช่องแบบนี้อยู่แล้ว
เขาเรียกอะไรนะ
สคิว
สคิว
ไอช่องสี่เหลี่ยมๆนี้เขาเรียก
อ่าฮะ
scute มันครับก็ซูคาต้าจะเป็น4 5 4แต่จะมีเบิ้ลด้วยแต่คือลายแบบเนี้ยโทนสีแบบเนี้ยเนี่ยคือพันธุ์ซูคาต้า
จ้ะ อ่าฮะ เรียกว่าเป็นความที่ได้รับความนิยมเนื่องจากว่าราคาเขา
ใช่ครับ เข้าถึงได้ทุกคนครับเข้าถึงได้
อ่า ตัวเล็กเล็กๆนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวเล็กๆก็จะเริ่มตั้งแต่ พันต้นๆ 1,000ในสตาร์ท1,000
จ้ะ 1,000
ใช่ครับโดยประมาณตัวเล็กๆประมาณลูกปิงปอง
อ่าฮะ ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะเพราะพิธีกรจะลุกๆนั่งๆลุกๆนั่งๆเพราะว่า
นะครับ พิธีกรกลัว
กลัว <laughs> กลัวเต่าแต่เขาไม่ทำอันตรายอะไรใช่ไหม
ไม่ทำคือที่มีความเชื่อว่าเต่าจะกัดไม่ใช่กับพันธุ์พวกนี้ครับ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นเต่านาเต่าอะไรเนี้ยจะกัดแต่เต่านี้ไม่กัด
จ้ะอันนี้ก็คือเป็นตัวประมาณ3 เดือนนะคะเอ้ย3 ปีขอโทษค่ะ3
3 ปีพี่ 3 ปี
ปีอ่ะเดี๋ยวเราดูพันธุ์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปดูอีก กี่สายพันธุ์นะ2เหรอ
อีก3อีก4สายพันธุ์
อีก 4สายพันธุ์ว่าเขาจะมีรูปร่างหน้าตาลักษณะยังไงกันบ้างแล้วก็การกินการอยู่ของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ในที่โล่งๆแบบนี้เนาะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ทานผัก
ทานหญ้าทานผักเป็นอาหารหลักเป็นไฟเบอร์เป็นหลัก
ทานหญ้าทานผัก อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ต่อไปกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะไปดูกันต่อเลยดีกว่าจ้ะ
ได้ครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกับอีกหนึ่งสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่มาก
พันธุ์นี้เอาดาบ้าครับ
อัลดาบ้าอันนี้ถือว่าราคาสูงไหม
ใช่ ก็จะสูงกว่าพันธุ์นี้ครับอย่างถ้าเป็นตัวลูกเทียบกับพันธุ์นี้ก็ฝั่งนี้จะเป็นประมาณ40,000 ถึง 50,000 บาทต่อตัวถ้าเป็นลูกมันตัวเล็กๆใช่ครับ
โอ้ ลูกนะ ราคาลูกแต่ว่าอันนี้คือเขาใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ นี่ยังเด็กอยู่นะครับนี่เพิ่งจะ12ขวบถ้าเต่าพันธุ์นี้น่าจะอยู่ได้200-300
โอ้
ปีครับ
โห
พันธุ์นี้ ใช่ครับอันนี้ขนาดประมาณ27นิ้วที่เคยเห็นใหญ่สุดๆประมาณ30กว่าหรือ40กว่านิ้วนี่แหละครับ
30 ถึง 40 กว่านิ้วแต่ว่า
แต่
ตอนนี้
ไม่ให้ที่นี่นะที่อื่นที่อื่นใหญ่กว่านี้
น้องๆข้างหลังเราก็จะตามย่ามาอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้
ใช่ ใช่ นี่ก็พันเดียวกับฝั่งนี้ใช่
พันธุ์เดียวกันแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่เอามาไว้ฝั่งนี้
อ่าฮะอันนี้เขาจะโตอีก
อีกครับอีกนี่ถือยังเด็กอยู่ครับ12ขวบนี่ยังเด็กอยู่เลยครับ
โหนี่หนูยังเด็กเหรอลูก
ใช่ครับ
อันนั้นน่ะใหญ่ยังคะ
อันนั้นก็ยังครับแน่ในบ่อนี้คือยังไม่ใหญ่นี่คือธรรมดาธรรมดาแต่สำหรับคนไม่เคยเห็นจะรู้สึกว่าใหญ่แต่ถ้าเป็นคน่เล่นเต่าอ่ะนี่คือธรรมดาอยู่
ใช
ปกติทั่วไป พันธุ์นี้ที่มัน ลูกมันแพงเป็นเพราะว่า ตัวเขาเนี่ย ต้องใช้อายุประมาณ20กว่าถึง30ปีถึงจะเริ่มผสมพันธุ์ได้แต่กับพันธุ์นี้4ปีผสมพันธุ์ได้
โอ้ อ๋อ
อ่าก็
แล้วการเพาะเลี้ยงเขายากไหมหมายถึงว่าเวลาที่เราผสมพันธุ์มาแล้วปุ๊บเนี่ยกว่าที่จะได้เป็นตัวเนี่ยยากไหม
ก็ตอนนี้ในประเทศเรารู้สึกจะมี2ฟาร์มกับ1สวนสัตว์ที่เพาะได้สวนสัตว์โคราชเพาะได้ตอนนี้เป็นตัว
โอ้ อันนี้เขากำลังเบียดกันใช่ไหม
ใช่ครับกำลังเบียดกันอยู่
เมื่อสักครู่ได้ไปดูในจุดอื่นๆเขาบอกว่าเวลาเต่าที่เขาเดินแล้วเขาชนกันน่ะแล้วพอมันหงายท้องเขาก็จะพลิกเองไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ถ้าเป็นบางตัวที่ถ้าเลี้ยงมาด้วยกันคุ้นๆอ่ะมันจะช่วยกันด้วย
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยล้ม
ไม่ค่อยล้ม
ส่วนใหญ่ที่จะล้มก็จะเป็นตัวเล็กซน
ตัวเล็กๆมันซน
มันซนใช่ครับมันซน ใช่
มันมีความน่ารักอยู่ในตัวนะคะ จะเห็นได้ว่าก็จะทานแบบนี้
ใช่
เวลาเราให้อาหารแต่ละรอบเนี่ยเราให้เยอะไหม
ประมาณเรานับเป็นเข่งเราตัดเป็นเข่ง
อ่าฮะ
ห้าเข่ง
ห้าเข่ง
ห้าเข่งใหญ่
ต่อ
ต่อเต่าทั้งหมดบ้านเนี่ยไม่เคยชั่งเป็นกิโลเหมือนกันแต่รู้ว่าตัดห้าเข่งตัดประมาณคันรถกระบะเนี่ยตัดมาท่วมเลย
อ่าฮะ ค่ะ เราต้องปลูกเองด้วยไหมหรือว่า
เราปลูกหญ้าไว้เองครับ
ปลูกหญ้าเอง
ค่าอาหารเป็น 0 บาทตอนนี้
อุ้ย อืม ก็คือปลูกหญ้าเองแล้วก็ตัดให้เขาทานวันละกี่รอบ
ใช่ครับ ใช่ วันละหนึ่งครั้งหนึ่งมื้อ
วันละหนึ่งครั้งหนึ่งมื้อเท่านั้น
ใช่ครับเมื่อก่อนจริงๆแล้วไปเอาผักที่ตลาด
นะคะ อ่าฮะ
แต่ว่าด้วยความที่ เราเริ่มเลี้ยงไปเราเริ่ม
อ่าฮะ
เข้าถึงมันเยอะขึ้นเรารู้สึกว่าในผักมันต้องมีสารเคมีเหมือนเราเนาะ
ค่ะ อ่า
เรากลัวล้างแล้วเดี๋ยวไม่เกลี้ยงแล้วก็
ค่ะ
เวลาได้ผักมาต้องใช้เบกกิ้งโซดาในการล้าง
อือฮึ
แล้วต้นทุนก็ไปตกอยู่ที่เบกกิ้งโซดาห่อหนึ่ง35
อืม
บาท
ค่ะ
ขนหนึ่งคารกบาทต้องใช้เบกกิ้งโซดาประมาณ3-50ห่อในการล้าง
อู้
พอครั้งหนึ่งก็ ต้นทุนวันหนึ่งก็ประมาณสัก2-3 พัน
ค่ะ
ก็เลยเลิก
เลิก
ให้ผักมาปลูกหญ้าแทน
อือฮึ
ตอนนี้ค่าอาหารก็จะเป็นศูนย์เพราะหญ้าปลูกเองไร่หนึ่งก็ฝั่งนี้
อืม ก็คือปลูกหญ้าให้เองหนึ่งคือลดต้นทุนเรื่องของค่าอาหารแล้วก็ยังเขาเรียกว่าปลอดภัยต่อสัตว์ที่เราเลี้ยงด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับใช่ ใหญ่
มาก
ใช่ครับมาก
มากเรียกว่ามาก
คือพันธุ์เนี้ยเป็นอันดับสองคือจริงๆมันเป็นกาลาปากอสอันดับหนึ่งแล้วก็จะมาเป็นอันดาบ้าอันดับสอง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็จะมาเป็นซูกาต้าอันดับสาม
ค่ะ
ความใหญ่ของถ้าเรียงกันในโลกนี้นะ
อ่าฮะ จ้ะ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าไอ้พันธุ์เนี้ยเหมือนจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วเพราะว่า
อือฮึ
กาลาปากอสตัวที่ใหญ่ที่สุดอะตุยไปแล้ว
อือฮึตุยไปแล้วเรียบร้อย
อันใช่ตุยไปแล้ว
แล้วอย่างตัวเนี้ยค่ะเราจะดูได้ไหมว่า กระดองเขาอันไหนคือสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ยังไงตอนนี้อ๋อตอนนี้โดนเบียด
อ่ะโอเค จริง
<laughs> เดี๋ยวนะ
มันคันตูดครับเหมือนขางเกงพี่ไปถูกกระดองมันเลยคัน
<laughs> จริงปะ จริงปะจริงปะ <laughs> เดี๋ยว
อ่ะ
ขอหาทางแป๊บนึง เนี่ยเหรอ
พัน ใช่ครับพันเนี้ยถ้าจะความสวยงามต้องเป็นแบบนั้นเรียบเรียบกลมๆใช่ครับใช่
คือยังไงต้องเรียบแล้วกลมลงไป อ
ถ้าเป็นืเต่าที่แบบว่าที่ตัวหลักล้านแบบเนี้ยหลักล้านนะ
ม จ้ะ
จะเรียบมันวาวเลยครับ
อ่าฮะ
มันวาวเลยถ้าไปได้เห็นในหาดูตามช่องอื่นนะครับ
ค่ะ
จะมันมากเงาแวบเรียบกิ๊บเลยเนียน
อืม แล้วเวลาที่เขาเรียกนะเขาเลือกที่จะ ซื้อไปเลี้ยงตามคาเฟ่หรือตามร้านต่างๆนี่เขาดูจากกระดองหรือว่าเขาดูจากอะไร
ส่วนใหญ่ที่คาเฟ่มาซื้ออะ สิ่งแรกที่เขาจะ ถามเราเขาอยากได้เต่าที่เอาไว้ป้อนอาหารได้ก็เราก็จะแนะนำเป็นเนี่ยไซส์พวกนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไซส์เล็กลงหน่อยก็มันจะประหยัดตังค์ได้เยอะปริมาณเพราะเขาใช้การรับแขกเนาะ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
เขาจะไม่ได้เน้นสวยเขาจะเน้น
อ่าฮะ
friendly มากกว่าเน้นสันทนาการแบบนั้นแล้วแต่จุดประสงค์ของคนที่จะซื้อด้วยครับ
อ่าอ่า ค่ะ อืม ก็แล้วแต่จุดประสงค์ที่จะซื้อว่าเอาไปซื้อไปทำอะไรนะคะอันนี้ดูสายพันธุ์นี้เดี๋ยวพาไปดู
ใช่ครับ
ต่อพันอะไรนะ
ก็จะมีเอาเป็นเผือกต่อแล้วกัน
เผือก
ซูคาต้าเผือกใช่
เขาบอกว่าตัวนิดเดียวนี่เท่าไหร่นะกี่หมื่นละ
60,000 ถ้าพ่อแม่มันก็คู่หนึ่งนู่นหลายล้านอยู่ครับ
60,000 อันนี้เราเพาะเองด้วยไหม
เราเพาะยังไม่ได้เราซื้อมาขุนไว้เป็นอนาคตของที่บ้านใช่
ซื้อมาขุนเป็นอนา คตของครอบครัวนะคะเดี๋ยวไปดู
เราขายหุ้นและขายทองและกดเงินสดจากธนาคารออกมาหมดเลย
เราจะมาเลี้ยงเต่า
นะครับผมมาลงทุนเต่า
<laughs> เดี๋ยวไปดูเต่าเผือก60,000หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูเขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์เผือก
ใช่ครับ
เนาะที่มีชูคาท่าเผือกที่มีราคาสูงมาก
ซูคาต้าเผือก ใช่ มากมาก
<laughs> ต้องใช้เสียงสูงมาก
เป็นแทบจะเป็น ตัวที่แบบว่าเขาเรียกว่าสุด
อ่ะฮะ
ของเต่าคนที่เล่นเต่าคือนี่แหละคือสุด
เพาะเองไหมที่นี่
สุดแล้ว ไม่เราไม่ได้เพาะเองเราซื้อมาเพื่อเลี้ยงขุนไว้เป็นอนาคตของที่บ้านแล้วก็ถ้ามีใครมาขอซื้อเราก็เหมือนกับเราก็ปล่อยให้
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะเราซื้อมาไซส์ไหนไซส์ประมาณไหน
ใช่ เนี่ยเราเริ่มซื้อมาจากไซส์แบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะเนี่ยผมซื้อไซส์แบบนี้มา
พอเราซื้อ อาจจะไกลนิดหนึ่งนะ น่ารักเชียมุ้งมิ้ง
เนี่ยตัวหนึ่ง60,000 65,000เนี่ยไซส์นี้อายุประมาณสัก 2-3 เดือนได้ครับเนี่ย
ฮะ ตัวแค่นี้นะ อ่าฮะ
ใช่เนี่ย
เขาจะมีความพิเศษก็คือความเป็นเผือกของเขาใช่ไหม
แล้ว ใช้ตัวเผือกแล้วก็ตาเป็นสีแดงนี่
ตาแดง
ใช่ตาสีแดงแล้ว จากไซส์เนี้ย มาเป็นไซส์นี้
นี่คือการขุนของเราแล้ว
เห็นไหม ใช่ก็ตัวนี้ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 เดือนก็จะเริ่มเป็นไซส์นี้
อ๋อ
นี่60,000
อ่ะ
พอเป็นไซส์นี้ก็ประมาณ 80,000ได้20,000แล้ว
โอ้ ได้20,000แล้ว
แล้วพอขยับมาเป็นใช่
6 เดือน 6 เดือนอะ6 เดือนได้ 20,000แล้ว
มาเนี่ยไซส์นี้ประมาณ4 นิ้วก็
ค่ะ
100,000แล้ว
100,000 แล้ว
โดยประมาณนะว้าว้
โอ
แล้วก็จะเป็นไซส์นี้ นี่อันนี้จะประมาณ150,000 160,000
150,000
เห็นไหมผิดกันนี่ใช้เวลาปีหนึ่งโดยประมาณ
1 ปีคือทานปกติเหมือน
ใช่ ใช่เลี้ยงเหมือนตัวปกติมักจะมี
สายพันธุ์อื่นทั่วไป
คนที่ถามเสมอว่าเลี้ยงยากไหมพันธุ์นี้จริงๆเลี้ยงไม่ยากเลี้ยงเหมือนตัวธรรมดาเลย
อ่าฮะ
แต่แค่ว่าด้วยมูลค่าตัวเขามันสูงทำให้ความรู้สึกในการเลี้ยงมันดูแบบ
ค่ะ
ยากแน่ๆถ้าตุยไปหนึ่งตัวเนี่ยมันต้องหายไปครึ่งแสนหักทองหายไปเส้นหนึ่งเลยบาทหนึ่งแน่นอน
อ่า อ่า ค่ะ อ่าอ่า
อะไรอย่างนี้
แต่คือการเลี้ยงก็คือเหมือนกันลักษณะการเลี้ยงเหมือนกันแต่ตัวนี้จะไปแล้วตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เหมือนกันครับเหมือนกันเนี่ย โอ้อย่าไปนี่ตัวอย่างตัวนี
ตัวนี้ไปไม่ได้เลย้
ครึ่งล้านครับนี่ตัวนี้แล้วตัวนี้เป็นออกไปทางผู้แล้วด้วย
ค่ะ
คือถ้าเป็นเต่าซูคาต้าที่เป็นธรรมดาตัวเมียจะราคาแพงกว่าตัวผู้แต่ถ้าเป็นเผือกตัวผู้จะราคาสูงกว่าตัวเมีย
อ่า อือฮึอือฮึ โอ้
เพราะว่าเขาต้องใช้ตัวผู้เป็นหัวเชื้อในการผสม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้ได้ลูกเผือก
เราจะลองไหมอนาคต
ตัวผู้จะแพง เนี่ยคือเราก็เลี้ยงเราเริ่มเลี้ยงจากตัวเล็ก
อ่าฮะ
แล้วเราก็ขายตัวนี้แล้วเอาเงินมาโปะซื้อตัวใหญ่คือเพื่อซื้อเวลาให้ไวๆเราจะได้มีพ่อแม่พันธุ์มั่ง
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วก็จะลองเพาะเองทีนี้ก็จะต้องไม่ต้องไปลงทุนกับ60,000แล้ว
ใช่ ใช่ ถูกต้องแล้วก็ สมมุติว่าพี่เพาะพันธุ์เนี้ย50ตัวได้ลูก50ตัวต่อปี
อ่าฮะ
ตัวละ60,000เราเลี้ยงน้อยด้วยแถมเนื้อเงินได้เยอะ
อ่าฮะ
กับพันธุ์นั้น ตัวละพัน
อ่าฮะ
พันตัวเลี้ยงนี่ดีกว่า
อ่า
แต่ว่าลงทุนสูงหน่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ กำลังการซื้อล่ะของคนจะนิยมแบบไหนมากกว่ากัน
ก็ถ้า
น่าจะเป็นทางนู้นมากกว่าไหม
ใช่เพราะว่ามันถูกด้วยแบบธรรมดามันถูกตัวละพันกำลังคนซื้อง่ายแต่แบบเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
luxury
อือฮึ
ขายตึ้มเดียวได้เห็นแบบเนื้อเนื้อเลยครับเนื้อเนื้อแต่ว่าอาจจะหาคนซื้อยากหน่อยแต่มีคนเล่น
อือฮึ แต่มีคนเล่นแน่นอนในสำหรับคนที่ชื่นชอบในการเลี้ยงตัว
ใช่ ใช่ ผมให้
เต่า
<laughs> พิธีกรกลัวเต่า นะครับผม
ถ้าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยโอเคถ้าตัวใหญ่มาก็จะนิดนึงนะอันนี้น่าจะ60,000
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็พันเนี้ยตอนเนี้ยคือในบ้านเราเนี้ยก็เพาะได้หลายฟาร์มพอสมควรแหละ
อ่าฮะ
ใช่ปกติแล้วเนี่ย คือ มีคนถามว่าอู้มันต้องเพาะยากแน่ๆเลยจริงๆแล้วมันเกิดจากพ่อแม่ธรรมดาได้ไหมได้แต่หนึ่งในล้าน
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าตอนนี้เขามีพ่อแม่ที่เป็นเผือกแล้วพ่อแม่มันคู่หนึ่งหลายล้านอยู่ครับพ่อแม่ของเต่าเผือกเนี่ย
อื ม ค่ะก็คือว่าพูดง่ายๆคือถ้าจะได้ชัวร์ๆก็คือจะเป็นพ่อแม่เผือกผสมกันมาลูกเผือกแน่นอน 100%
ใช่ ใช่ถูกต้องครับแล้วก็มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าลูกเฮดก็คือสีแบบธรรมดาฝั่งนู้น
อ่าฮะ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าเกิดมาจากพ่อแม่เผือกแต่มีสีตัวเป็นสีธรรมดาแต่ในตัวมียีนเผือกแฝงอยู่เวลาเอามาผสมพันธุ์ก็จะมีโอกาสได้
ค่ะ อ่าฮะ อืม
ตัวเผือกแล้วก็ตัวที่เป็นลูกเฮดด้วยอ่า
อือหือค่ะในส่วนของการที่เราจะ รับไปเลี้ยงตรงเนี้ยมันจำเป็นต้องมีใบอนุญาตมีการตรวจโรคมีอะไรยังไงบ้างไหม
อ่า อย่างซูคาต้าเนี่ยไม่ต้องมีใบ
อือหือ
ไม่ติดไซเตสเลี้ยงได้เลยไม่ผิดกฎหมายในประเทศเราอาดาบ้าไม่ต้อง
จ้ะ
เสือดาวไม่ต้อง red foot cherry head ไม่ต้อง
อือหือ
ไม่ต้องพวกนี้ไม่ต้องที่บ้าน จะมีเฉพาะสายพันธุ์ที่ไม่ติดไซเตส
อืม
ถ้าอันไหนติดหรือว่า ต้องหลบหลบซ่อนๆเราจะไม่เลี้ยงเราไม่ทำ
จ้ะ ก็คือว่าเอาที่ถูก
ใช่ครับ
กฎหมายไปเลยแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ขายได้ดีๆแบบนี้ตัวนี้ให้หลักแสนเนาะ
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ ตัวถ้าคอกนี้ตัวไซส์นี้ก็จะประมาณ170,000 180,000
170,000 180,000ใครสนใจเดี๋ยวส่งให้นะคะมีบริการส่งนะ
ใช่ อ่าใช่ แล้วยังไม่หมดนะพี่ผมมีอีกสายพันธุ์หนึ่งพี่ผมรบกวนหยิบตัวมุมที่กระดองสีซีดๆนั่นทีครับ
กระดองสีซีดๆอ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ นี่ผมเดี๋ยวผมให้ดูครับ
ไม่เป็นไรค่ะทีมงานเข้ามาได้เลยค่ะถ้าหล่นนี่คือกี่แสนคะ
อ่า ตัวนี้ประมาณ40,000 45,000 50,000ครับ
50,000นะคะ
มา
นิ้วนะ
มาครับพี่นี่
โอ้ มาแล้วค่ะ
โอเคเอ๊ะเจ้าตัวเล็กตรงนี้ไปไหนแล้วขอหน่อย
ตัวนี้ใช่ปะ
ตัวนี้เป็นเผือกใช่ไหมครับตาแดงแต่เจ้าตัวนี้ก็คือเผือกอีกหนึ่งอย่างแต่ว่าเขาเรียกว่าเผือกตาดำในสายคน
จ้ะ อือฮึ เปิดตาดำ
มันเรียกว่า Ivory Sulcata
อือฮึ
เป็นสีเผือกตาดำแต่เวลาที่เราเอาไฟส่องที่หัว
ค่ะค่ะ
ตาเขาจะเรืองแสงเป็นสีแดงเหมือนเสือ
อ๋อ
ซึ่งในซูคาต้าแบบนี้ทำไม่ได้ซูคาต้าธรรมดาทำไม่ได้ คือตอนนี้ในประเทศเราเนี่ยมีหนึ่งบ้านที่เพาะแบบนี้ได้
อุ้ย ค่ะ
คือผมไม่แน่ใจว่า อันไหนเป็น T ลบอันไหนเป็น T บวกแต่เนี้ยคือยีนด้อยทั้งคู่มีตัวหนึ่งอ่ะเป็น
อ่าฮะ
T ลบอีกตัวหนึ่งเป็น T บวก
ค่ะ แล้วเขาได้รับความนิยมไหมตัวเนี้ย
มันเพิ่งเริ่มมาครับเห็นเพิ่งเริ่มมีกระแสครับแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยต้องขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยเขาให้บ้านเราเพื่อให้เราเลี้ยงเพื่อใครมาให้เรา
เพิ่งเริ่มใช่ไหม อ่า อ่า
เล่าให้คนอื่นฟังเขาอยากให้มันมีคนรู้จักเยอะๆ
อืม ค่ะ
ไอวอรี่ซูกาต้า
อืม
ซูกาต้าเผือกงาช้าง
ใครอยากมาดูได้ที่นี่นะคะบ้านเต่าของเรานะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู
ใช่ครับ ใช่
บ่อเรียกว่าบ่อเบบี
ใช่
ที่อยากได้แบบไหนจิ้มได้เลยเดี๋ยวมีจำหน่ายอยู่ด้านล่างแล้วก็พาไปดูพื้นที่รอบๆด้วยดูเบบีแล้วก็ไปดูไซส์ใหญ่ๆที่ไล่คุณแม่ไล่พริกส่วนพริกคุณแม่
ใช่ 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 ไล่พริก ใช่
ได้ถูกเทคโอเวอร์ไปแล้ว
เป็นคอกเต่าเราเป็นเรียบร้อยใช่ครับ
เป็นคอกเต่านะเดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ
ได้
ตัวเบบีเนาะหลากหลายไซส์หลากหลายรูปแบบตอนนี้ก็ ตรงนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย
ตรงนี้อายุตั้งแต่7ปีขึ้นไป10ปี15
โอ
มีตัวหนึ่ง้อายุประมาณ30ปีโดยประมาณครับ
ตอนนี้ก็จำหน่ายด้วย
จำหน่ายด้วยนี่คือเรียกว่าไซส์ยักษ์แล้วเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วด้วยไข่แล้วด้วยครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราเขาสั่งซื้อแบบเนี้ยไซส์อย่างเงี้ยเราส่งยังไงอะไปยังไง
ก็ถ้าไม่ไกลไปส่งเอง
อ่า
ถ้าไม่ไกลมาก Lalamove
อ่า
ใช้ขนส่งที่เป็นทั่วไปได้แล้วก็
ค่ะ
จะมีรถส่งสัตว์
ค่ะ
ที่เขารับส่งไก่หมาแมวนะเราก็จะใช้พวกนั้นไปส่งให้ทั่วประเทศไทยได้
อ่า อ่า ค่ะแต่ความนิยมส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เล็กหรือว่าเป็นไซส์นี้
ใช่ครับ อยู่ที่ความต้องการของคนที่เข้ามาอย่างเช่นบางคนมาถึงอยากเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กไปเป็นตัวใหญ่บางคนมาเพื่อเป็นอาชีพเสริมหารายได้ทำเป็นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองเป็นการเพาะพันธุ์
ค่ะ อือหือ
ลูกมาเพราะว่าซื้อพ่อแม่พันธุ์ที่นี่ มีลูกเรารับซื้อคืนด้วยเป็นลูกสวนลูกฟาร์มกัน้ใช่ครับ
ค่ะโอ รับซื้อคืนด้วย
ใช่ครับ
ก็คือสามารถที่จะซื้อไปแล้วก็ไปเลี้ยงเลี้ยงเสร็จแล้วก็เรารับซื้อคืนอีก
ใช่ ใช่หรือว่าจะเราก็จะแล้วเราไม่ได้แค่ซื้อคืนอย่างเดียวเราจะสอนคนที่ซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปให้ทำช่อง
ค่ะ
ทำออนไลน์เป็นได้จะได้ไม่ต้องผูกติดกับพ่อค้าคนกลางมากจนเกินไป
อ่า ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ถ้าผูกติดกับพ่อค้าคนกลางสิ่งที่จะได้โดนก็คือกดราคา
อืมค่ะ
ถ้ามีช่องทางเป็นของตัวเองด้วยอย่างน้อย ในช่วงที่ราคาตกต่ำหรือโดนกดราคาก็ยังขายเองได้ ประมาณนั้นครับ
ค่ะก็เรียกว่าสามารถที่จะมาเรียนรู้มาซื้อไปแล้วก็ซื้อไปแล้วกลับมาขายกลับได้อีกซ้ำได้อีกด้วยนะคะสำหรับโรงเรือนที่ใครที่สนใจอยากจะกลับไปเลี้ยงที่บ้านควรจะเป็นลักษณะแบบไหน
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ ก็อย่างเต่าซูกาต้าเนี่ยมันเป็นร้อนแห้งใช่ไหมร้อนแห้งก็จะเป็นผมจะนิยามข้อมันว่า 70-30
ค่ะ
เป็นแดด70เป็นร่ม 30% แล้วสิ่งสำคัญของเต่าไซส์ใหญ่แบบนี้เพราะแม่พันธุ์แบบนี้ก็คือโซนดินเพราะว่าเขาต้องใช้ขุดไข่
อืม โซนดิน อืม
จะถ้าเป็นปูนหมดขุดไม่ได้มันแข็ง
อ่า
แล้วก็มีบ่อน้ำ มีโซนปูนที่เอาไว้วางอาหารให้กินจะได้ไม่สกปรกเลอะเทอะเปื้อนดินเปื้อนทราย
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือวางอาหารให้ทานด้วยก็จะเห็นเป็นช่องๆรูๆนี่คือเขาขุด
ขุดครับที่จะต้องกบนะไม่งั้นขุดทะลุข้ามไปฟากนู้นนะครับขุดเก่งพวกนี้
อืม ขุดเก่งนอนเก่งกินเก่งด้วยอ่ะสรุปท้ายนิดนึงสำหรับใครที่สนใจธุรกิจนี้เรียกว่า
ใช่ กินเก่งด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างดีไหม
ก็ในมุมมองของผมผมจะเรียกมันว่าเลี้ยงง่ายเพาะง่าย แล้วก็ตลาดตอนนี้ก็ยังไม่ตันด้วยนะครับยังไปได้เรื่อยๆไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์มากมายให้เราลงไปทำลงไปเล่น
อ่าฮะ ค่ะ
ช่องทางการขายมันก็เพิ่มมากขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนที่
อ่า
จะขายอะไรทีต้องไปตลาดนัดไปจุดขายพวกนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอยู่กับบ้านก็มีคน walk in เข้ามา
ใช่เพราะว่าระหว่างที่เราถ่ายทำเนี่ยคือจะมีเข้ามาเยอะมากแล้วก็ที่นี่นอกเหนือจะมีเลี้ยงเต่าแล้วก็มีเลี้ยง
ใช่ ควายแคะ
ควายแคะ
เราเลี้ยงเล่นสนุกสนานน่ารักน่ารักมีควายแคะ
เลี้ยงเล่นสนุกสนานนะคะตอนนี้ต้องขอบคุณคุณภรรยาด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่
ที่เป็นต้นทุนแรก
ใช่ข
ในการซื้อเต่ามาเลี้ยง
อบคุณพ่อแม่ด้วยที่
ก็คุณพ่อคุณแม่
ให้ที่ให้ทางเราด้วย
ให้ที่นะคะจากสวนพริกของคุณแม่ก็กลายเป็นสถานที่ในการเลี้ยงเต่าไปแล้ว
ใช่เทคโอเวอร์เรียบร้อย
เทคโอเวอร์เรียบร้อยกลายเป็น
<laughs>
ลูกน้องของคุณลูกไปแล้วเรียบร้อยท่านใดสนใจติดต่อมาได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ใช่ ก็จะเป็น เพจ Facebook บ้านเต่าเทคนิคช่อง TikTok บ้านเต่าเทคนิค เบอร์โทร 0802975627 เราจะบอกว่าเราเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นสามารถตั้ง Google Map ว่าบ้านเต่าเทคนิคเราแวะเข้ามาได้เลย
ค่ะ ค่ะแวะเข้ามาได้เลยนะคะมีหลากหลายรูปแบบให้คุณผู้ชมสนใจมีกำลังซื้อมากน้อยขนาดไหนคุยกับเจ้าของได้เจ้าของใจดีนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่พามาแนะนำ
ครับผม ใช่ ใช่ ได้
พามาให้พิธีกรได้เล่นกับเต่า <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะเดี๋ยวจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของที่นี่กับเจ้าเต่านะคะแล้วก็เจ้าควายเผือกด้วยแล้วก็หลายๆโซนในพื้นที่ของตรงนี้นะคะโอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ